Nok Lady Car หนึ่งหกแปด นะคะ วันนี้นะเปิดตัวมากับรถที่เป็นกระบะตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะพี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะเป็นตู้ทึบอลูมิเนียมสูงจากพื้นกระบะประมาณเมตรแปดสิบนะคะพี่ใครสนใจกระบะตอนเดียวไปวิ่งงานนะขนส่งวิ่งร่วมหรือว่าใช้ส่วนตัวใช้ในธุรกิจนะคะพี่รีบติดต่อมานะคะก่อนที่รถจะหมดนะคะเรามีรถให้เลือกอยู่ประมาณสักสิบคันได้นะคะพี่ราคาเริ่มต้น สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะใครสนใจดูไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนกพาไปดูอัปเดตกันสักแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้มาเจอกันช่วงห้าโมงเย็นนะคะก็ยังมีรถหลายรุ่นหลายคันให้เลือกซื้อกันอยู่นะแต่ว่าตอนนี้อยากขายกระบะตอนเดียวนะคะพี่ที่เป็นตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่ๆนกขายรถหมดสัญญาเช่านะคะซื้อสดได้ไม่เก็บแบต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ต้องการจัดไฟแนนซ์ก็คือจัดได้เลยฟรีดาวน์นะคะฟรีดาวน์ทุกคันกันไปเลยนะคะพี่อ่ะเดี๋ยวนกพาไปดูรถที่เป็นตอนเดียวนะด้านนอกก่อนที่ฝนจะตกนะคะเดี๋ยวเราอัปเดตกันหน่อยไลฟ์ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะพี่ๆนี่ตรงนี้คือรถที่เราขายกันบ้างแล้วนะในส่วนของตรงนู้นนะบางคันเอ่อรอล้างนะคะรอล้างรอส่งมอบกันแล้วเนาะอ่ะตอนนี้รถเราเหลือไม่เยอะแล้วนะคะพี่เมื่อต้นเดือนมีอยู่ สี่ร้อยถึงหกร้อย คันนะตอนนี้รถเหลือในลานจอดรถรวมๆกันทั้งหมดเหลือร้อยกว่าคันนะคะพี่นะเหลือร้อยกว่าคันก็จะมีพวก Smart Cab เตี้ยเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็สี่ประตูเตี้ยนะคะแล้วก็จะเป็นพวก Vios นะราคา สองแสน กว่าบาทนะคะพี่อ่ะแล้วก็จะมีตรงนี้นะเป็นกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะที่เป็นตัว Isuzu เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะพี่ถ้าสนใจซื้อก็ติดต่อมาเลยนะก่อนที่รถจะหมดนะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูโฉมเดี๋ยวให้ดูโฉมตัวรถกันเลยนี่พี่เดียถ่ายพวกนี้ก็ได้ถ่ายแค่แบบเนี่ยถ่ายคลิปพวกรอบคันน่ะเออเนี่ยพวกนี้ Isuzu อ่ะเดี๋ยวนกดูหนึ่งหนึ่งแปดสี่นะอ่ะคันนี้คันนี้ไม่ว่างนะเดี๋ยวไล่เลยนี่หนึ่งหนึ่งแปดสามคันนี้ว่างอยู่นะคะพี่คันนี้ไมล์แสนเจ็ดนะขายอยู่ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะพี่นะนี่ขายอยู่ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะพี่ไมล์แสนเจ็ดหมื่นกิโลนะเป็นตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะเป็น Isuzu ปี สองพันยี่สิบ นะคะพี่ด้านหลังเปิดซ้ายขวาแบบนี้นะคะใครสนใจซื้อติดต่อมาได้เลยนะพวกร่องรอยต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามีใบเคลมเดี๋ยวเคลมกันได้นะคะพี่แล้วก็พวกเอ่อรอยที่เป็นคราบนงคราบน้ำเดี๋ยวเราล้างให้หมดเลยนะคะล้างขัดเคลือบทำสปาให้ทั้งหมดนะคะพี่ใครที่สนใจกระบะตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะรีบติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยก่อนที่รถจะหมดนะคะพี่นี่นะภายใน ภายในเป็นประมาณนี้นะคะเราล้างขัดเคลือบให้ทั้งหมดนะคะพี่ทำสปาให้ทั้งหมดเลยนะคะด้านในเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะตามสไตล์รถที่เป็นตอนเดียวนะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะ นี่อันนี้คือรถเดิมๆที่ยังไม่ได้ล้างนะคะพี่นะเดี๋ยวเราไปดู มีอีกสองคันนู้น ได้ คันนี้มันจะเลอะหน่อยพี่เดี๋ยวถ่ายอันนู้นก็ได้แค่รอบคันไม่เป็นไรหรอกถ่ายได้ ไม่เป็นไรเขาแค่คุยลูกค้าเราถ่ายรอบคันได้ เดี๋ยวนกขอให้ มาเดี๋ยวพาไปดูอีกสองคันที่เขาเบิกกุญแจมานะคะพี่นี่มีลูกค้าเข้ามาชมรถกันด้วยนะมีลูกค้าเข้ามาชมเลือกรถที่โกดังของเรา นะคะนี่เลยเป็นกระบะตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะพี่ใครสนใจนะราคานี้ซื้อได้เลยนะคะมันเป็นราคาเริ่มต้นนะคะพี่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน นะเราขายกันตามสภาพตามเกรดรถนะคะพี่ถ้าสนใจซื้อติดต่อมาได้นะคะราคา สองแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะที่เป็นสภาพสวยๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะไมล์เริ่มต้นที่หลักแสนกว่าจนถึง สองแสน นะไมล์แสนกว่าจนถึง สองแสน เลยนะคะพี่ นะสนใจทักมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่นะเป็นรถ Isuzu เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะเป็นเกียร์ธรรมดารถปี สองพันยี่สิบ นะพวกสติกเกอร์ต่างๆเราลอกออกให้นะคะพี่นะลอกออกให้ทั้งหมดเลยนะคะพี่เราก็ทำการล้างขัดเคลือบทำสปาให้ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันนะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะสไตล์ Isuzu นะคะพี่เป็นตอนเดียวนะกระบะตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะอันนี้คือสภาพภายในไม่หลักแสนนะพี่นะแสนกว่าจนถึง สองแสนเลยนะ ถึง สองแสนเลยนะคะถ้าสนใจซื้อรีบติดต่อมาก่อนที่รถจะหมดนะคะพี่ราคานี้พี่ๆซื้อกันได้เลยนะคะนี่อ่ะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นสองพัน ค่ะพี่รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน นี่ด้านในเป็นกุแบบนี้นะเป็นกุหนังเอ่อกุผนังเขาเรียกอะไรกระดานอัดเนาะแล้วก็เป็นตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะนี่ใครสนใจนะคะที่เป็นตู้ทึบแบบนี้ติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะราคานี้พี่ซื้อสดไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะราคานี้ซื้อสดไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวเราล้างขัดเคลือบทำให้หมดนะคะพี่นะด้านในเราเก็บความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้คือรถเดิมๆที่ยังไม่ได้เก็บร่องรอยเก็บรายละเอียดใดๆนะคะ อ่ะถ้าสนใจซื้อติดต่อมานะพวกเอ่อรอยพวกนี้คราบนงคราบน้ำแบบนี้เดี๋ยวเราล้างขัดเคลือบให้หมดนะคะแล้วก็พวกรอยพวกนี้ที่วงเอาไว้เราเคลมกันได้นะคะพี่อยากซื้อแล้วก็ฝากเคลมได้เลยนะคะในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อรอยนะ รอยขนมงขนแมวนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะพี่สำหรับกระบะตอนเดียวนะ Isuzu เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะพี่ใครสนใจกระบะตอนเดียวซื้อได้เลยนะนี่ยังมีด้านหลังให้อีกนะคะพี่นะด้านหลังก็ยังซื้อกันได้นะคะไม่ได้ว่างทุกคันนะพี่นะว่างเป็นบางคันเท่านั้นนะคะแต่ว่าราคา ส สองแสนเก้าหมื่นสองพัน คือรถที่พร้อมใช้งานสภาพสวยเลยนะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ถ้าสนใจซื้อติดต่อมานะสำหรับกระบะตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะพี่อ่ะเนาะใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ โกดังของเราเปิดทุกวันนะคะ พี่ตั้งแต่เอ่อเก้าโมงละกันนะ จนถึงหกโมงเย็นนะคะ ใครสนใจซื้อรถอะไรก็ติดต่อมา นอกเหนือจากตอนเดียวแล้วนะคะ นกยังมีสี่ประตูเตี้ยที่เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย เดี๋ยวพาไปชมกัน นี่เลย อ่ะแสนหนึ่งมีไหมครับ พี่ดวงใจมีแสนหกค่ะแสนหกหมื่นค่ะ เป็นตู้ทึบบานสไลด์ข้างนะ ตู้ทึบบานสไลด์ข้างค่ะ แบบโน้นนะ เป็นตู้ทึบบานสไลด์ข้างแสนกว่าบาทนะคะ พี่มีนะคะ ถ้าแสนหนึ่งไม่มีนะคะ มีแสนกว่าบาทนะพี่นะ สวัสดี หนึ่งร้อยสามสิบหก ท่านนะคะใน YouTube นะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นกหน่อยนะคะ ช่อง Nok Lady Car หนึ่งหกแปด นะคะพี่ช่องนี้ขายรถหมดสัญญาเช่าเป็นรถมือสองสภาพดีนะเกรด A เลยนะคะ ราคาถูกกว่าตลาดทุกคันนะคะพี่ซื้อสดไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต้องการจัดไฟแนนซ์คือจัดให้เลยนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะอ่ะนกมา ชมตัวฝากให้พี่ชมตัวที่เป็นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้กันหน่อยนะคะพี่นะนี่ที่เป็น wrap สติกเกอร์แบบนี้นะคันนี้ว่างอยู่นะคะพี่นะคันนี้ว่างอยู่ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเป็นเกียร์ออโต้นะสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะสีเดิมเป็นสีขาวนะสีเดิมเป็นสีขาวนะคะพี่พวกนี้เดี๋ยวเราลอกออกให้นะนี่สติกเกอร์พวกนี้ลอกออกให้เลยนะคะลอกออกให้พวกคราบเราล้างขัดเคลือบให้ทั้งหมดนะคะล้างขัดเคลือบให้ทั้งหมดค่ะคุณพี่ใครสนใจสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ติดต่อมาเลยนะคะยังมีคันนี้ว่างหนึ่งคันนะสีเดิมเป็นสีขาวตรงนี้เป็นการ wrap สติกเกอร์นะคะพี่นี่นะสีเดิมไม่ได้โดนขนมงขนแมวใดๆเลยนะคะพี่สีเดิมไม่ได้โดนขนมงขนแมวใดๆนะเป็นสีเดิมๆขาวสีขาวเลยนะอันนี้คือสติกเกอร์นะคะพี่เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ลอกให้นี้นกลอกให้ดู นะนี่ค่ะสีเดิมนะนี่เลยอ่ะถ้าตรงนี้เป็นคราบกาวนะคราบกาวสีไม่ได้หลุดนะคะพี่เป็นคราบกาวเฉยๆเดี๋ยวเราเอ่อจะทำการล้างขัดเคลือบนะทำสปาให้ทั้งหมดในส่วนของภายในตัวเบาะด้วยนะคะด้านหลังแคลรี่บอยก็แรปสีทั้งหมดนะคะพี่เดี๋ยวเราลอกกันออกให้ทั้งหมดเลยนะคะลอกออกให้ทั้งหมดนะคะพี่ตรงไหนมีร่องรอยบุบหรือเฉี่ยวชนเดี๋ยวเราเคลมกันนะคะเดี๋ยวเราเคลมกันอะ นี่นะภายในเดี๋ยวทำตัวสปาเบาะให้ทั้งหมดนะคะพี่ๆไม่ต้องกลัวนะ นี่คือภายในตัวรถนะคะ เดิมๆนะภายในตัวรถเดิมๆนะคะพี่ก่อนที่จะทำการล้างขัดเคลือบทำสปารถนะคะนี่คือสภาพภายในเดิมๆนะคะที่เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูเตี้ยออโต้รถปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะพี่นะคันนี้คือราคา สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะ ส มแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะพี่นะ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น ไมล์ประมาณแสนห้านะ ไมล์ประมาณแสนห้าหมื่นนะคะ ก็ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ วิ่งกี่ไมล์นะคะ พี่สัญญานะคะ วิ่งอยู่ประมาณแสนห้าหมื่นกิโลค่ะคุณพี่นะ วิ่งอยู่ประมาณแสนห้าหมื่นกิโลค่ะ นี่เลย เป็นรถเดิมๆนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ นี่เลย คันนี้ว่างอยู่นะคะ ล้อเดิมเป็นล้อแม็กนะคะพี่ ล้อเดิมเป็นล้อแม็กจากโรงงาน ถ้าคุณพี่ซื้อปุ๊บ เราถึงจะทำลอกสติกเกอร์ล้างขัดเคลือบใดๆให้ทั้งหมดนะคะ ถ้ายังไม่มีใครซื้อรถว่างอยู่เราก็จะขายกันสภาพนี้นะ เพราะเราไม่รู้ว่ารถคันไหนจะขายไปที่ไหนนะ เพราะเรามีทั้งลานประมูลนะ ทั้งเต็นท์พ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่เขามาติดต่อขายคือทุกที่คือเขาเอาไปทำเองนะคะ ถ้าพี่จะเอาไปเก็บเคลมเองก็ได้นะคะ แต่ว่าจะฝากเราลอกสติกเกอร์ล้างขัดเคลือบทำสีทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ ก็ใครสนใจ สี่ ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ โฉมหน้านี้เลยนะ Z Edition ก็ติดต่อมานะคะ คันนี้นะ ทะเบียนนี้เลยเวลาดูก็แคปจอมาได้นะคะพี่ทักไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่ใครสนใจนะ สี่ ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ ติดต่อนกเข้ามาได้นะคะ หรือว่าถัดมานะ ใครสนใจรถสีบรอนซ์เงินนะคะ โฉมหน้าปี สองพันสิบเก้า นะ ตอนนี้เราเหลือแค่ สอง แถวนี้แล้วนะคะพี่ รถ สี่ ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเริ่มต้นเกรด A นะ เกรด A คือไม่มีเฉี่ยวชนนะ ไม่มีประวัติเฉี่ยวชนนะคะพี่ แต่ถ้าตัวรถมีร่องรอย มันเป็นเรื่องปกติของมือสองนะพี่นะ ความไม่เฉี่ยวชนของนกคือไม่มีประวัติเฉี่ยวชนหนักนะคะ แต่ว่าเป็นรถเกรด A ถามว่าคันไหนที่มีร่องรอย สีหลุดบ้าง ถลอกบ้างแบบนี้นะคะ ก็มีนะคะ เรามีใบเคลมให้เก็บเคลมกันได้ รถมีรอยทุกคันนะคะ พี่บอกก่อน เพราะว่ารถของเราเป็นรถมือสองนะ เป็นรถมือสองสภาพดีนะคะ ห้องเครื่องนะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ฟิตสตาร์ทติดง่ายปกติเลย เพราะเราเข้าศูนย์ทุกรอบการเช็คระยะนะคะ เราเข้าศูนย์ตามรอบเช็คระยะเลยนะ เพราะว่าของเราเป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะพี่ ใครสนใจซื้อรถมือสองที่ประวัติมือเดียวนะ ติดต่อนกได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะ สนใจคันไหนติดต่อมานะคะ สำหรับ สี่ ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ตั้งแต่ สามหมื่น จนถึงหลักแสนนะ สามหมื่น จนถึงหลักแสนเลยนะคะ ใครสนใจซื้อติดต่อมาได้เลยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะพี่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถเกรด A ไมล์เริ่มต้นที่ สามหมื่น กิโลเท่านั้น สนใจซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะ มาทดลองขับมาเดินเลือกด้วยตัวเองนะ หรือว่าจะให้นกเลือกให้ก็ได้นะคะ นกจะเลือกคันที่ไมล์ดี ไมล์น้อยที่สุดสภาพสวยที่สุดให้เลยนะคะ พี่ๆอ่ะ <coughs> นี่นะดูได้เลยค่ะสภาพรถสวยๆนะนี่เลยสภาพเดิมๆยังไม่เก็บร่องรอยรายละเอียดใดๆอ่ะเดี๋ยวคันนี้นกดูให้ว่าไมล์เท่าไหร่ สี่ห้าเจ็ดสี่เผื่อมีลูกค้าสนใจนะคะสวัสดีพี่คำมวลนะคะทักทายนะคะสนใจรถอะไรสอบถามนกเข้ามาได้เลยนะ สี่ห้าเจ็ดสี่อ่ะเดี๋ยวนกดูให้ว่าคันนี้มีคนจองหรือยัง นะ อ่ะคันนี้ไมล์หกหมื่นเก้านะไมล์หกหมื่นเก้านะคะพี่ดูสภาพตัวรถได้เลยไมล์หกหมื่นเก้านะคะเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันกันนะคะเผื่อใครสนใจรถไมล์ไม่ถึงแสนคันนี้เข้ารอบได้อยู่นะคะคันนี้เข้ารอบได้เลยนะสภาพตัวรถโดยรวมรอบคันนะคะตรงด้านหน้าด้านข้างสวยเลยนะคะมาถึงด้านข้างซ้ายนะคะด้านข้างซ้ายไม่มีรอยใดๆนอกจากสติกเกอร์นะคะเดี๋ยวเราลอกออกให้ทำสปาภายในให้ทั้งหมดนะคะรวมถึงการล้างขัดเคลือบทำ ขัดสีนะ ด้านหลังนะด้านหลังก็มีร่องรอยตรงนี้นะกันชนนะบุบไปนิดนึงนะคะพี่กันชนบุบไปนิดหน่อยตรงนี้เราวงเอาไว้นะคะเอาไว้เคลมนะคะพี่แล้วก็มี ไฟท้ายนะไฟท้ายแตกตรงนี้นะคะนี่ไฟท้ายแตกเราเปลี่ยนให้เลยนะคะเราเปลี่ยนให้เลยคันนี้มีใบเคลมนะเราเปลี่ยนให้เลยสำหรับคันนี้นอกนั้นร่องรอยตรงอื่นไม่มีเลยนะคะมีแค่ตรงไฟท้ายแตกตรงนี้นะแล้วก็มีกันชนกันชนท้ายนะคะนอกนั้นสีรอบตัวรถคือเดิมๆนะคะเดิมๆไม่มีร่องรอยใดๆที่ต้องเก็บเคลมนะนอกเหนือจากตัวสติกเกอร์เดี๋ยวเราลอกออกให้นะคะเราลอกออกให้ทั้งหมดเลยค่ะนะคะตัวรถเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่รถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะใครสนใจ Z Edition ติดต่อนกเข้ามาได้เลย สามแสนเก้าหมื่น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะซื้อสดไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องการจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวไปเลยค่ะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน นะคะพี่นะ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน ได้สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาไปใช้งานนะคะใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยก่อนที่รถจะหมดนะคะพี่นะสวัสดีท่านเจ้าสัวนะคะอ่ะนะคะสนใจรถอะไรคอมเมนต์ขึ้นมากันได้เลยนะคะพี่ตอนนี้รถของเราเหลือไม่เยอะแล้วนะคะทั้งลานจอดตรงนี้ เหลือแค่ร้อยกว่าคันเท่านั้นนะคะเหลือแค่ร้อยกว่าคันเท่านั้นเลยนะคะพี่เพราะว่าล่าสุดเต็นท์ลงมาก็คือกวาดไปเยอะนะเต็นท์กวาดไปหลายสิบคันนะคะเฉพาะรุ่นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดารุ่นนี้อย่างเดียวเดือนนี้มีเข้ามาเป็นร้อยคันนะคะพี่ตอนนี้เหลือเพียง สามสิบสี่สิบ คันเท่านั้นนะ เหลือ สามสิบสี่สิบ คันเท่านั้นเลยนะคะเฉพาะรุ่นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะพี่ใครอยากได้รถที่ไมล์น้อยๆไมล์หลักหมื่นติดต่อมาได้นะคะไมล์สามหมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่นนะคะมีหมดเลยไมล์ไม่ข้ามแสนนะใครสนใจซื้อติดต่อมาก่อนที่ไมล์หลักหมื่นจะหมดนะคะพี่ถ้าไมล์หลักหมื่นหมดแล้วจะเหลือเป็นแสนอัพแล้วนะคะไมล์แสนอัพแล้วนะคะพี่ใครต้องการไมล์น้อยๆนะบ่งบอกถึงการใช้งานที่น้อยจริงๆก็ติดต่อมาได้เลยของนกเป็นรถไมล์แท้ทุกคันนะคะไม่มีการตัดต่อกรอไมล์นะไม่มีประวัติแบบว่ารถไฟไหม้รถน้ำท่วมไม่มีนะคะของเราเป็นรถที่สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะพี่เข้าสู่ทุกรอบการเช็คระยะเลยนะเพราะฉะนั้นใครสนใจสี่ประตูเตี้ยล็อตนี้คือห้ามพลาดนะสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาล็อตนี้ห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่ารถของเราสภาพสวยสภาพนางฟ้าทุกคันนะคะและราคาคือพี่ๆจับต้องได้แน่นอน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะเป็นรถเกรด เอ ประวัติเฉียวชนหนักไม่มีนะคะพี่นะประวัติเฉียวชนหนักไม่มีนะคะถ้าราคานี้นะสภาพสวยทุกคันแต่ถามว่ามีร่องรอย เล็บเอ่อร่องรอยนิดหน่อยตามการใช้งานมีอยู่แล้วนะคะพี่มีทุกคันเพราะของเราเป็นรถมือสองนะคะยังไม่ได้ทำการเก็บเคลมใดๆนะคะพี่นะคันไหนมีร่องรอย สีหลุดหรือว่าเอ่อรอยขนมงขนแมวก็ตามนี้เลยเรามีใบเคลมนะคะนี่อย่างคันนี้ นะคันนี้ไม่ห้าหมื่นเก้านะประมาณนี้ ไม่ห้าหมื่นเก้านะคะสภาพตัวรถรอบคันก็ตรงนี้ไม่มีร่องรอยใดๆนะคะมีแค่ตรงไฟตัดหมอกเมื่อสักครู่สีหลุดไปนิดนึงแต่ว่าเรามีใบเคลมนะคะเรามีใบเคลมให้ แล้วก็ถัดไฟทงไฟท้ายไม่มีแตกนะคะพี่กันชนสมบูรณ์ ไม่มีแตกแล้วก็มีรอยตรงนี้ นี่รอยรอยข่วนขนแมวตรงนี้ค่ะ นะคะตรงนี้นิดนึงแค่นั้นเลยฝั่งขวานะคะ นี่แล้วก็มีเอ่อน่าจะเป็นหินกระเด็นนะ น่าจะเป็นหินกระเด็น จิ้มมาตรงนี้นะคะ แค่นั้นเลย นะคะพี่ๆด้านในก็เป็นเบาะผ้านะเป็นเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะคะพี่นะใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสี่หมื่น ห้าหมื่นนะคะก็สนใจซื้อติดต่อมาได้เลยนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะสำหรับสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะตอนนี้ยังมีรถรุ่นนี้ขายให้กับพี่ๆอยู่นะคะก็มีไม่เยอะแล้วนะบางคันติดจงติดจองนะคะ นี่เลยอ่ะ ตอนนี้เหลือไม่กี่รุ่นนะคะพี่เหลือไม่กี่รุ่นแล้วนะที่พร้อมขายให้กับพี่ๆกัน นะเหลือไม่กี่รุ่นแล้ว มี Smart Cab นะ Smart Cab เตี้ยแล้วก็สี่ประตูเตี้ยนะฮะนี่มีแค่ตรงนี้เลยนะเราขยับเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราเตรียมพื้นที่จะให้รถใหม่ลงนะเราเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับรถใหม่นะคะพี่ตรงนี้คือจอดเฉพาะสี่ประตูนะสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะนี่สองแถวตรงนี้นะ แล้วก็ไปถึงตรงนู้น ด้วยนะคะยังมีเอ่อสี่ประตูเตี้ยอยู่นะคะพี่ๆถ้าสนใจซื้อมาเดินเลือกเดินชมทดลองขับก่อนได้ไมล์แท้ทุกคันสภาพสวยทุกคันนะคะพี่สนใจซื้อรถสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดารถหมดสัญญาเช่ารีบติดต่อมาก่อนที่เต็นท์จะกวาดไปหมดนะคะอ่ะตรงนี้ลานโล่งๆนะทั้งหมดกี่ล็อกหนึ่ง สอง สาม นี่สามล็อกตรงนี้โล่งหมดแล้วนะแล้วก็รถตู้ที่เพ่ที่พี่ๆเห็นจอดยาวหนึ่งแถวตรงนี้ติดจองหมดแล้วนะคะรถตู้เหลือศูนย์คันตอนนี้นะที่ขายได้คือศูนย์คันนะคะไม่ต้องทักมาสอบถามนะคะรถตู้หมดแล้วนะคะพี่และเดือนหน้ายังไม่มีรถตู้ลงนะเดือนหน้ายังไม่มีรถตู้ลงนะคะก็ใครสนใจรถที่สามารถขายได้ซื้อได้ตอนนี้มีกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะกระบะตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะสองแสนห้าหมื่นห้าพัน ราคาเริ่มต้นนะคะพี่ใครอยากได้เกรด A รถประวัติสวยๆนะคะรถสวยๆสภาพพร้อมใช้ราคา สองแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะติดต่อมาได้สำหรับตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะแล้วก็ที่มีขายเลยสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะ สี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาตรงนี้นะขยับเข้ามาแล้วจากร้อยคันเหลือเพียง สามสิบถึงสี่สิบ คันเท่านั้นนะคะสนใจซื้อติดต่อมาได้ก่อนที่รถจะหมดนะคะพี่ๆนะของเรารถมาไวไปไวนะคะเพราะของเราเป็นราคาต้นทุนต้นทางนะคะเป็นราคาที่ถูกกว่าตลาดทุกคันนะคะพี่ซื้อสดไม่เก็บแวตด้วยนะคะแจ้งราคาไหนซื้อราคานั้นได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดคือเก็บแวตเพียงเอ่อเก็บค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย นะคะ <coughs> ขอโทษทีนะคะเซลล์ไม่ค่อยสบายพูดไปไอไปนะคะ ป่วยเป็นอาทิตย์แล้วนะไม่สบายสักทีนะไม่หายสักทีนะคะพี่นี่อ่ะใครสนใจติดต่อมาได้นะคะพี่ก็มาอัปเดตให้กับพี่ๆชมกันทุกวันเลยนะคะพยายามที่แบบว่างปุ๊บจะมาอัปเดตกันนะคะพี่ว่างปุ๊บมาอัปเดตเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูถัดมาจากตัวสี่ประตูเตี้ยก็จะเป็น Smart Cab นะคะ Smart Cab เตี้ยเกียร์ออโต้นะคะพี่ตรงนี้ Smart Cab เตี้ยเกียร์ออโต้นะราคาเริ่มต้น สามแสนแปดหมื่นสามพัน นะเป็นเกรด A นะคะพี่เกรด A เลยรถสวยๆนะสภาพพร้อมใช้งานได้เกียร์ออโต้ด้วยราคาไม่ข้าม สี่แสน นะคะพี่นะสนใจติดต่อมาเหลือไม่เยอะแล้วนะคะเหลือไม่เยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวนกดูสต็อกให้ เกียร์ออโต้ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเจ็ดคันนะคะ อ่ะ คันนี้ไมล์สองแสนราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะคันนี้ไมล์สองแสนราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะพี่ถ้าสนใจซื้อนะ Smart Cab ถามมาได้เลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆสวัสดีคนสร้างทางนะคะแล้วก็สวัสดีพี่เหินฟ้า นะคะสนใจรถอะไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะคะของนกเป็นรถหมดสัญญาเช่าเป็นรถหน่วยงานนะคะพี่นะเป็นรถมือสองที่เป็นรถมือเดียวนะคะสภาพพร้อมใช้งานก่อนส่งมอบเราล้างขัดเคลือบทำสปาให้ทั้งหมดนะคะ
อันนี้เป็นไอดีป่ะ เอ้ยอาคเน
C Cab ใช่ อ่ะใครสนใจติดต่อมานะคะพี่คันนี้ไมล์สองแสนนะขายอยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะพี่เป็นเกียร์ออโต้นะ Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ถ้าพี่สนใจซื้อติดต่อมานะคะนี่คันนี้ไมล์สองแสนเราขายถูกกว่าคันอื่นประมาณ สามหมื่น นะคะประมาณ สองหมื่น สามหมื่น เลยนะเหลือแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะพี่คันนี้นะใครรับเลขไมล์ได้ซื้อได้เลยนะคะราคานี้มาไมล์เยอะอย่างเดียวนะพี่นะคือไมล์เยอะไมล์สองแสนนะคะถ้ารับได้ก็คือซื้อได้เลย สามแสนหกหมื่น นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะพี่นะ อ่าถ้าสนใจชอบคันนี้ติดต่อมานะคะอ่าเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะกับคันอื่น กับคันอื่นนะคะเดี๋ยวนกดูให้ทะเบียน เก้าศูนย์เจ็ดหก อ่าราคามันไม่เท่ากันนะคะพี่นกขายกันไปแบบตามสภาพนะ อ่าคันนี้ไมล์แสนเก้านะไมล์แสนเก้าเราขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน นะไมล์แสนเก้าขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน นะคะพี่เป็น Smart Cab เตี้ยเกียร์ออโต้นะเลขไมล์แสนเก้าหมื่นหกพันกิโลนะคะนี่เราเคยขายอยู่ สี่แสนหนึ่ง นะเราเคยขายอยู่ สี่แสนหนึ่ง นะคะพี่ตอนนี้เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นหกพัน นะคะพี่นะ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน นะคะ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน ขอโทษทีค่ะ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน กับเลขไมล์แสนเก้านะคะแต่ละคันราคาไม่เท่ากันเลขไมล์ไม่เท่ากันนะคะพี่ใครชอบคันไหนตั้งงบไว้เท่าไหร่นะคะซื้อให้ตรงกับงบที่ตั้งไว้นะคะพี่เนาะเราจะได้ซื้อขายกันนะคะส่วนใครที่ตั้งไว้ราคาแสนสองแสนบอกก่อนว่าของเราไม่มีนะคะพี่นะเพราะว่ามันมีแค่ถ้าแสนกว่าบาทเนี่ยจะเป็นเอ่อตอนเดียวตู้ทึบที่เป็นบานสไลด์ข้างนะตอนเดียวที่เป็นบานสไลด์ข้างเริ่มต้นที่แสนหกแสนแปดนะคะพี่แต่ถ้าแสนหนึ่งเลยไม่มีนะคะเพราะของเราเป็นรถที่ปีใหม่ๆนะมันเป็นปีใหม่ๆนะคะพี่แล้วก็ถ้าเป็น Smart Cab หรือสี่ประตูอะไรเงี้ยจะราคาสามกว่าหมดเลยนะสามเริ่มต้นที่สามกว่านะคะพี่เนาะเดี๋ยวเห็นว่าเดือนหน้าจะมีโครงส้มเข้ามาด้วยนะคะกระบะโครงส้มนะเดี๋ยวรอลุ้นกันว่ารถปีไหนนะรอลุ้นว่ารถปีไหนและไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะคะพี่นะแค่แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าเดือนหน้าจะมีโครงส้มนะคะประมาณนั้นนะจากที่ทราบมาอ่ะแล้วก็ตัวรถเก๋งนะคะฝากไว้ด้วยกับ Vios นะคะก็ฝากกันไว้ทุกคลิปคือตอนนี้นกไลฟ์สดก็คือจะมาอัปเดตรถที่มันมีขายนะคะพี่รถที่มันมีขายอยู่ตอนนี้ที่โกดังบางนาของเรานะคะรถมันเหลือไม่กี่รุ่นไม่กี่คันแล้วนะคะพี่นอกนั้นเราขายกันไปหมดแล้วเมื่อต้นเดือนเนี่ยเรามีรถอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย คันตอนนี้เหลือแค่ร้อยกว่าคันนะคะพี่เพราะฉะนั้นรถที่ ที่สี่ร้อยขายออกไปเนี่ยมันเป็นแบบคละแล้วก็กระบะรถตู้นะรถตู้ร้อยคันคือขายหมดแล้วนะคะก็คือตอนนี้เหลือแค่บางรุ่นบางคันนะคะพี่นะอย่าง Vios อย่างเงี้ยเรายังมีขายอยู่นะก็ประมาณไม่ถึงสิบคันแล้วนะคะปี สองพันยี่สิบ นะโฉมหน้านี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เลยนะคะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะสนใจซื้อต้องรีบติดต่อมาอันนี้คือการ wrap สติกเกอร์นะคะพี่สีเดิมมีสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะสีเดิมเป็นสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะคะพี่นะสนใจรถรุ่นไหนสอบถามมาได้เลยก่อนที่เต็นท์จะกวาดไปหมดนะคะราคาของเราเริ่มต้นที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ Vios เก้าพัน นะคะใครสนใจเข้ามาดูรถนัดเซลได้เลยนะคะนัดนกได้เลยนี่ถ้าอยากเข้ามาเดินเลือกเดินชมแบบนี้นะคะติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยอ่ะสนใจรถไลน์คอมเมนต์มาได้นะคะพี่นะวันนี้อยู่กันมา ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะตอนนี้รถของเราก็อย่างที่เห็นเลยนะเหลือเพียงไม่กี่คันนะคะรถตู้ตรงนู้นคือติดจองหมดแล้วนะไม่มีว่างเลยนะคะตอนนี้แล้วก็มีสี่ประตูตรงนี้ที่ยังอยากขายอยู่
เดี๋ยวว่างแล้วนะ
ของใคร
ที่นู่นเลยที่ที่บริษัทจองเขาทุกคนไม่ไป
เขาไม่เอาอ่ะ
นายเขาไม่เอา
ทั้งหมดเลยเหรอ ทำไมอ่ะราคาไม่ได้ ส่งรูปมาให้หน่อยเดี๋ยวน้องส่งให้ลูกค้า
ที่มีรูปมันไม่ได้ถ่าย
ไปดูรถทั้งวันไม่ถ่ายมาเลย เจริญแล้ว
เออเดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวถามพี่
อ่า อ่ะแถวไหนครับอยู่ติดกับไบเทคบางนาค่ะคุณพี่นะอยู่ติดกับไบเทคบางนาค่ะเปิดทุกวันเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะสนใจซื้อติดต่อมาได้เลยนะคะ แสดงว่าบิ๊กอาจจะรู้ก่อนหน้านี้ใช่เปล่า
ไม่เขาเพิ่งแจ้งมา
อ๋อเพราะเห็นบิ๊กบิ๊กถาม เพราะเราไม่มีรูปใช่ไหม อ่ะนะคะใครสนใจรถไลน์คอมเมนต์มากันได้นะคะพี่สนใจรถไลน์คอมเมนต์มาได้วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะคะนกมีสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาไมล์หลักหมื่นนะเริ่มต้นที่ สามหมื่น กิโลนะคะพี่ราคา สามแสนเก้าหมื่น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะแล้วก็แคปเตี้ยออโต้นะคะราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะราคาเริ่มต้นนะคะแล้วก็มี Vios ปี สองพันยี่สิบ นะคะราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เช่นกันราคาเริ่มต้นนะคะตอนนี้รถที่ยังมีเหลือขายก็เป็นสี่ประตูเตี้ยแคปเตี้ยแล้วก็ Vios นะคะนอกนั้น นอกนั้นแทบไม่มีแล้วนะคะพี่อ่านแล้วก็มีกระบะตอนเดียวตู้ทึบเนาะตอนเดียวตู้ทึบอลูมิเนียมนะคะตรงนู้นเลยนะรถจอดอยู่ตรงนู้นนะคะมีขายอยู่ไม่กี่รุ่นนะคะนอกนั้นรถหมดนะคะก็เดี๋ยวใครยังเจอรถที่ไม่โดนใจรอต้นเดือนนะคะเดี๋ยวต้นเดือนมีรถลงปลายเดือนกับต้นเดือนนะคะเดี๋ยวมีรถลงเพราะว่าเราทยอยเคลียร์พื้นที่สามแถวตรงนี้ไว้รอรถคันใหม่แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ทราบว่ามีรุ่นไหนบ้างใครอยากได้รถอะไรคอมเมนต์หรือทักไลน์มาก่อนได้นะคะพี่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่นะสนใจซื้อรถอะไรก็ทักไลน์มาก่อนได้เลยอ่ะวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะมาแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะพี่เพราะว่ามาอัปเดตรถนะตอนนี้ยังไม่มีคันไหนที่ เข้ามาใหม่ยังไม่มีนะคะตอนนี้คือมีรถที่เข้ามาเมื่อต้นเดือนนะคะก็จะเป็นพวก Vios Cab แล้วก็สี่ประตูเตี้ยนะคะใครยังมีรถที่ต้องการซื้อสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดานะคะราคา สามแสน กว่าบาทเนาะหรือว่าเป็น Smart Cab เตี้ยออโต้นะคะก็ติดต่อมานะแล้วก็ Vios สองแสน กว่าบาทติดต่อมาได้เลยนะคะทุกคันเรามีใบเคลมให้นะคะคันไหนที่มีร่องรอยเราเคลมให้ทั้งหมดนะคะพี่แล้วก็ซื้อสดไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องการจัดไฟแนนซ์จัดได้เลยฟรีดาวน์นะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยใครสนใจรถอะไรทักไลน์มา ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะพี่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะฝากไว้ด้วยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดติดตามนกไว้ด้วยนะคะนกจะมาไลฟ์สดทุกวันอัปเดตกันนะคะแบบนี้ใครดูไลฟ์สดไม่ทันนะคะแนะนำให้ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังนะกดหน้าโปรไฟล์ได้เลยจิ้มหน้าโปรไฟล์นกไปนะคะแล้วก็กดไปที่คำว่าไลฟ์สดนะคะมันจะมีไลฟ์สดอัปเดตรถทุกวันเลยนะคะเกือบเกือบทุกวันนะคะ ใครดูไลฟ์สดวันนี้ไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังนะคะนกมีรถอัปเดตให้พี่ๆเกือบเกือบทุกวันนะแต่ละวันจะไม่เหมือนกันบางวันเปิดดูภายในตัวรถให้ด้วยนะอย่างเมื่อวานนะ อ่าก็มีเปิดดูภายในตัวรถด้วยนะคะเพราะว่า แต่ละวันเราจะเบิกกุญแจได้ไม่ไม่เท่ากันเนาะจะไม่ตรงกันนะคะบางวันไลฟ์เร็วก็จะได้เบิกกุญแจวันไหนไลฟ์ช้าหน่อยก็เบิกกุญแจไม่ได้นะคะประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ อ่ะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะพี่ใครสนใจรถไลน์โทรมานะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง ค่ะบ๊ายบายฝากไว้ด้วยค่ะพี่ๆ